จากนี้ไป รัฐบาลไทย ก็จะดำเนินการในสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์สำหรับประเทศไทย เป็นสิ่งที่ประเทศไทยจะทำโดยที่ไม่ต้องไปหารือหรือว่าปรึกษาหรือขออนุญาตใครนะครับ เราได้มีการหารือพูดคุยกับทางกองทัพเมื่อเช้านี้นะครับ ได้ข้อสรุปมาค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในการปฏิบัติก็ทางกองทัพนะครับ ผ่านกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็รับทราบอยู่แล้วว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้าง แต่ต้องขอความกรุณาผู้สื่อข่าวว่าเราไม่อยากจะบอกเราไม่ตอบ แต่ขอความกรุณาว่าไม่ต้องถามนะครับ เพราะว่าเราจะทำอะไรในเรื่องของความมั่นคงของชาติ เราบอกไม่ได้นะแล้วถ้าถามมาปุ๊บ แล้วพอเราไม่ตอบ มันก็กลายเป็นว่าเราย่อหย่อนหย่อนยาน แต่จริงๆเราไม่เคยหย่อนยาน เราไม่เคยคิดที่จะยอมหรือว่าเสียเปรียบใดๆกับฝ่ายตรงข้ามนะครับ ตรงกันข้ามเราวางตัวเป็นผู้กำหนดบทบาทอยู่เสมอ ดังนั้นวันนี้ก็เช่นกันก็ยิ่งทำให้ตัวผมในฐานะรัฐบาล เป็นคนลงนามในปฏิญญา ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าณขณะนี้ 4 ข้อในปฏิญญา ประเทศไทยไม่ปฏิบัติแล้ว